สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีตัดผมทรงโมฮอคครับ แต่มื้อนี้เอาเป็นหัวหุ่นก่อนนะครับเนาะเพราะว่าหัวแบบ ยังหาบ่ได้ครับเพราะว่ายังบ่ได้เปิดร้านครับ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ มาเบิ่งการตัดเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับเด้อ เบอร์2ครับขึ้นตรงๆไปเลยครับ ขึ้นตรงๆครับ มันจะอยู่ทรงอยู่ในรูปแบบเปิดข้างรองทรงนะครับเด้อ พอขึ้นตรงๆแล้ว มุมนี้ครับก็เปิดเป็นรองทรงแล้วครับ เอียง นะครับให้มันเป็นเปิดข้าง รองทรงครับกรอบครับ ด้านหลังครับ ครับคือเป็นเปิดข้างรองทรงไว้พอได้รองทรงแล้ว ด้านนี้คือกันครับเปิดตรงๆกันเลยครับ นี่ครับ เปิดตรงเลย ด้านข้างก็ให้เป็นกรอบรองทรงครับ ครับเป็นเปิดค้างด้านหลังเป็นร่องทรงเรียบร้อยครับ เป็นขึ้นทรงเบอร์2นะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดด้วยเบอร์1 ครึ่งครับ เบอร์1 ครึ่งให้ขึ้นซ้ำร่องทรงปกติครับเก็บขอบครับ ด้านหลังกันครับ บ่เก็บด้านนั้นแล้วกับอันด้านนี้ครับ เก็บเป็นขึ้นร่องทรงธรรมดานะครับเก็บเชื่อมต่อกันครับ พอเก็บแล้วเราก็เช็คเบิ่งขอบครับ ช่วงขอบว่ามันป่องบ่ เห็นไหมครับ ขอบตัวนี้ยังมีป่องๆออกมาครับใส่เบอร์หนึ่งครับมาเก็บต่อครับ เบอร์หนึ่งเก็บขอบอีกนิดนึงครับ นี่ครับได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว ด้านนี้ครับด้านนี้คือกัน เบอร์หนึ่งเก็บขอบให้รอบไปเลยครับ นี่คือเป็นการขึ้นทรงเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซอยด้านบนครับ บาโมฮอคซอยแบบใดครับด้านบนครับ ฉีดน้ำก่อนครับฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำให้ทั่วครับแล้วซอยด้านบน ให้เป็นโมฮอคครับมาเบิ่งวิธีการซอยได้ครับ ผมบางคนก็อาจจะตัดยากครับ มันต้องเบิ่งลักษณะของเส้นผมน้ำครับถ้าผมจะออกต่างๆเนี่ยจะตัดง่ายครับถ้าผมแนบๆนี่จะตัดยากครับ ขั้นตอนแรกนี่ให้เขากำหนดความยาวกันครับว่าเขาจะเอาความยาวประมาณใดครับ เนี่ย กำหนดความยาวเนาะ ให้หวีขึ้นมาตรงๆเลยครับช่อกลางนะครับเด้อ ช่อกลางนี่ครับ ช่อกลาง ตัดช่อกลางขึ้นมาก่อนครับ มันจะความยาวประมาณนี้นะครับเนาะ ตัดเลย เป็นโมฮอคครับ เทคนิคการซอยทรงโมฮอคครับ นะครับ ครับเห็นไหมครับ เกณฑ์ตอนแรกครับจะไล่มาเรื่อยๆครับ นี่คือหลักการซอยทรงโมฮอค เห็นไหมครับมันจะมีไล่มาเรื่อยๆครับไก่ไล่เขากำหนดไว้ครับเนี่ย ตัดมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ช่วงโค้งครับ ก็โค้งตามรูปศีรษะเลยนะครับ นี่ครับนี่คือเขาได้ ลายให้เป็นแบบนี้ครับ ตามรูปศีรษะลงมาจดขอบนี่ครับ ครับผมพอเข้าได้ใกล้ลายกลางแล้ว มาเบิ่งวิธีการซอยครับที่นี่ครับ ซอยแบบได้ให้เป็นโมฮอคครับ ให้ซอยจากมุมนี้มาใส่ขอบนี้ครับ ขั้นตอนการซอยก็เริ่มจากซอยหน้าเลยครับ เริ่มจากซอยหน้า นะครับคือเป็นเกณฑ์เห็นไหมครับเกณฑ์ที่เขาตัดไปครับมันจะ ความยาวถึงพอกันกับตัวนี้ครับเพราะว่าเขาตัดเกณฑ์กลางไว้แล้ว หลังให้เขาเฮ็ดมือครับ เฮ็ดมือแหลมๆแบบนี้ครับ ให้เป็นมุมฉากแบบนี้ครับ ตัดลงมาใส่มุมนี้ครับ ตัดเลยนะครับเด้อมือเด้อใส่มุมนี้ นี่ครับ ตัดแล้วก็ปล่อยออกเลยครับเห็นปะ มันจะลงมาแบบนี้ครับถ้าเป็นผมจริงมันจะ เบิ่งง่ายกว่านี้ครับ เดี๋ยวฉีดหน้าอีกนิดนึง พอผมแห้งแล้ว กระตัดมาเลยครับเป็นซอยครับให้เป็นแบบนี้ครับ รูปแบบนี้ครับไล่มาเลยครับ ทีละซอยนะครับเด้อเห็นปะนี่ ไก่ไล่ มันจะเป็นข้อแตกต่างนิดนึงนี่ครับลายที่เขาตัดมาก่อนนี่ครับคอยเสื่อมมาเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นบ่เนาะ นี่ครับ ไก่ลายตรงกลางที่เขาตัดไปก่อนแล้วให้เขา เฮ็ดมือแบบนี้ครับ โมฮอคครับนี่ครับคือเป็นการซอยโมฮอค เนี่ย ให้มุมนี้ขึ้นมาหาตรงกลางให้เป็นรูป แบบนี้ไล่มาเรื่อยๆครับ ขยับมาเรื่อยๆเนาะแบบนี้เนาะ ขยับซอยมาเรื่อยๆครับ ที่เราซอยมาลองทำตามด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางด้วยครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างอาจจะประมาณนี้ครับเห็นบ่ ครับด้านข้างจะประมาณนี้ครับ มุมนี้มาใส่ ขอบกลางที่เขา เขียนไว้ก่อนครับเนี่ย ครับให้เป็นรูปแบบนะครับชุบขึ้นมาแบบนี้ พอได้ด้านนี้แล้ว กลับมาด้านนี้ครับ ครับว่า เริ่มจะเป็นโมฮอคแล้วครับ พอได้ด้านนั้นแล้วมาเอาด้านนี้ครับที่นี่ครับ ด้านนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ เอาช่อหนาก่อน หาไก่ไล่ครับไก่ไล่ที่เขาตัดไปก่อนครับช่อกลางนะครับ ให้เขาเฮ็ดมือขึ้นแบบนี้ครับ ตัดลงเลย ตัดมาหาขอบครับ ครับมือแบบนี้ครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับ สองข้างเป็นรูปแบบนี้ครับ ไล่มารอบแบบนี้นะครับ ไล่มาเลยเนาะ ไล่มาเลย ไล่เป็นนาเป็นนามาเลย ไปที่ละสอนะครับเด้อ ถ้าไปเฮ็ดแบบนี้บ่ถนัดครับ ให้กลับมาตัด ข้างหลังแบบนี้ก็ได้ครับ ได้คือกันครับมุมนี้ถ้าแย่งกันมานี่ มาครับถ้าแย่งกันมาหา ศอกกลางคือเราครับ อันนี้ผมตัดให้เบิ้งเพราะเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยว รอเปิดร้านได้เดี๋ยวผมจะตัดหัวจริงให้เบิ้งนะครับทรงโมฮอคครับ ของสไตล์ของผมเองนะครับเด้อย้ำครับว่าเป็นสไตล์ของผมเอง ครับ เนี่ย เช็คมาให้เป็นรูปแบบนี้ครับ แบบนี้ ครับจะเป็นแบบรูปแบบนี้ ครับ คิดว่าได้แบบนี้แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย แบบนี้ก็ได้ ครับซอยให้มันเป็น รูปแบบโมฮอค ซอยแล้วก็หวีเบิ้งครับหวีเซ็กเบิ้งน้ำมันเป็นของพ่อบอ อันนี้มันเป็น ผมหัวหุ่นครับมันอาจจะ ตัดยากนิดนึงครับเพราะว่าเป็นผมธรรมชาติครับ นี่ครับ หลังจากเขาซอย สองด้านนี้ได้แล้ว ซอยเป็นรูปแบบนี้แล้ว เราใส่ฟันปลาให้แล้วครับ ซับกลางโอ้ยซับขอบมากลางซับขอบมากลางครับ ซับขอบมากลางขอบมากลางเป็นทั่วเลยครับเป็นทั่วหัวเลย ซับประมาณเส้นหนึ่งถึง2 เส้นนะครับเพื่อความผิวครับ ซับเน้นช่วงขอบนะครับบ่ให้เป็นขอบ ด้านนี้ก็ซับขอบมากลางครับ ด้านขอบครับสับขอบ มากลาง ขอบเป็นมากลางครับ สับรอบไหมครับ สับให้ทั่วครับ นี่ พอสับทั่วแล้ว ให้เรามาเซ็กกรอบทรงครับด้านขอบ มันจะเป็นเหลี่ยมด้วยนี่ครับให้เราเซ็กขอบขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ขั้นตอนการเก็บขอบครับเราขึ้นเบอร์2ให้เราเก็บขอบเพิ่มอีกเบอร์นึงนะครับเป็นเบอร์3ครับ ขอบนี้ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ บ่ให้เป็นขอบครับ ด้านข้างเก็บ มุมนี้คือกันครับมุมนี้ก็เก็บเข้าไปครับ พอได้วะ เก็บช่วงนี้นิดนึงครับยังเป็นขอบอยู่ครับยังเป็นเหลี่ยมอยู่ครับช่วงนี้ครับ เบอร์1ครึ่งนะครับเก็บเบอร์1ครึ่ง นี่ครับคือ เก็บขอบเรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่คือเป็นการขึ้นทรงกับซอยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราต้องผมลักษณะแบบนี้เราต้องได้เซตทรงครับมันจึงจะเป็นรูปทรงครับ มาเบิ่งการเซตทรงต่อเลยนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปให้เรา เซตทรงนะครับเช็คว่ามันเป็นโมฮอคบ่ครับ ให้ใช้ไดครับ ให้ใส่ไดครับ กับแปรงครับแปรงกลมครับ ปั่นครับวิธีจับแบบนี้ครับ ให้ปั้นนี่ครับให้ปั้นขึ้นมานี่ครับ ลักษณะการปั้นแป้นแบบนี้ครับ ได้ขึ้นไป อย่าให้ลม ถือ ศีรษะลูกค้านะครับให้ถึงแค่ปลายผมพอครับ ปรับเป็นลมฮ้อนครับ เบิ่งเลยครับเด้อ เป็นโมฮอคบ่เนาะ นี่ครับคือเขาเป่าผมให้มันตั้งขึ้นครับ เห็นบ่ครับเริ่มตั้งแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ด้านนี้เริ่มตั้งขึ้นแล้ว ไปต่อไปครับ พอได้ขึ้นประมาณนี้แล้ว เห็นบ่ครับเห็นบ่ เนี่ยพอได้ขึ้นประมาณนี้แล้ว ให้เราปรับเป็นลมเย็นครับเป่าครับอันนี้ เนี่ย ครับแสดงว่าเขาซอยได้ครับเห็นว่าเขาซอยได้มันจะแหลมค่อยๆแหลมขึ้นมาครับ ด้านนี้ก็ได้กันครับได้มาให้ ฮอดตรงกลางคือกันครับ ให้มาเชื่อมกันครับ ขั้นตอนการไดก็คือกันครับ ปั้นขึ้นไปครับปั้นแบบนี้ครับ ปั้นไล่มาหาตรงกลางครับใส่ร่มห่อนนะครับ ครับไล่เป็นนาเป็นนาแล้วครับเริ่มจากนี้ไล่เป็นนาเป็นนาแล้วครับ ครับพอขึ้นประมาณนี้แล้วใส่ลมเย็นเป่าคือเอาครับ ทางนี้ขึ้นแล้วทางนี้ขึ้นแล้ว ทีนี้ก็จะปรับช่วงกลางนิดนึงครับ พอไดสองทางขึ้นมาแล้วให้เขาไดที่ช่วงกลางครับที่นี่ครับ ไดปั้นทางนี้ มาปั้นฝั่งนี้ครับ เอาลมอ่อนนะครับเด้อ ปั้นในช่วงกลางครับเพราะว่าให้น้ำแหลมเหมือนครับ แต่ว่าปั้นทางนี้ครับทางนี้ครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวเด้อเบิ่งกันเด้อเช็คเบิ่งกัน นี่ครับจะได้ประมาณนี้ครับ พอได้ประมาณนี้แล้ว ให้เฮา เสร็จทรงครับอันนี้ มันต้องใส่ เสร็จทรงซอยครับ ผมจะใส่แบ็คนะครับ ใส่แบ็คประมาณ นี้ครับ เอามาทาใส่มือครับทาให้ทั่ว จะใส่แบ็คใส่สเปรย์ก็ได้ครับแต่ผมขอใส่แบ็คครับ แล้วเราก็ลูบจัดทรงแล้วครับบัดนี้ครับ ทาให้มือว่าอะไร ผมมันจะไม่ก็ได้เนี่ยเขาก็ ลูบเป็นแบบนี้ครับการจัดทรงครับ นี่คือโมฮอคสไตล์ของผมเองนะครับเด้อ ครับคือการเซ็ตทรงครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเบื้องรอบๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับด้านข้างครับ ครับก็ว่าจะจับซอเป็นน้ำแหลมอีกแบบนี้ก็ได้นะครับเด้อ ครับคือเรียบร้อยครับ ถ้าเขาอยากให้มันอยู่ทรงตลอดเขาก็ใส่สเปรย์แข็งครับมาฉีดครับ นี่ครับรูปทรงครับของสไตล์ช่างชายบาร์เบอร์อุดร ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ